มาบัดนี้ทุกคน ส้มตำ ลวกกุ้งทอด ไส้กรอกชีส อ๋อนั่นทั้งเบิดหรอไป
แค่หยด
แคบหมูนะหมดยัง
เออ ยัง
อืมแคบหมูมาปะ นอกกระถินสายบัวตำหมกฮุง
เอามากี่ถุง
มาบัดนี้ทุกคนอะไรนะ
แค่หมูมา
เออมากินกับส้มตำไง แคบหมูอ่ะ
เอาถุงเดียวใช่ไหม
เอามาสองถุงก็ได้มารด มาจ้าทุกคนบัดนี้
เอาก่อน
อืม มามาทุกคน เด้อมาเด้อพี่ เยซานเยซานกินไปเยซาน
เจสัน ไปละ
ไปนะเดี๋ยวตี มาแกง แกงขี้เหล็กอร่อยนะอย่างนี้ เนี่ยเก็บไว้แกงขี้เหล็กดิ นี่มันติดมันด้วยอ่ะ
มีน้ำหมูติดมาด้วย
อืมเนี่ยแกงใส่ขี้เหล็กอร่อย อืมอืม ล้างมือยัง กินแบบนี้มันยังค่อยแล้ว แม่ก็กินสดๆ ทอดกระถินก็สดๆนับใจกันทุกคน
ว่าอาหารของหวานไม่ยายปนกัน
ฮะ
เมื่อวานอาหารของหวานให้ยายปนกันพอแล้ว แต่ยังถอนไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อืม
ทำไม ทำไม
ข้าวผัน
จะมาช่วยเหรอ
แม่ทำไม
ฟังเขารับจ้างไหมหรอ
ได้กี่บาท
เจ้ากี่บาทล่ะ พอใจจะเอากี่บาท
เอิ่มถ้า ร้อยหนึ่งก็ต้องถอนนานใช่ไหม
โอ้ร้อยหนึ่งก็ ถอนหมดหัวแล้วเนาะ มามาพี่ ห้าสิบบาทพอมั้ง
เอาห้าสิบบาทก็เอา
อืม มันไม่เสร็จกับวันหลังก็ถอนอีก เดี๋ยวให้เพื่อนมาถอน
สลับกับพี่
อืม อืม
อย่าไปตักน้ำมาก่อน
อืมผักบางอย่างหลาย กินเล็กเก็บมาเหมือนมันในแกง น้องใหม่ก็บื้อ บื้อนะกินพี่น้อง เอาแต่คือคืออยาก อยากงั้นก็เฮ็ดกิน แต่สิ่งที่ยายบุญอยากยายบุญมักก็คือตัวนี้ ส้มตำผักเยอะๆเป็นอาหารหลัก แล้วกินจะตำหุ่งมันสิขาดสารอาหารเด้ ไม่กินตำหุ่งอ่ะดังอื่นก็กิน มากระถินถือฝนไหมไหม กรอบๆ อยู่บ้านเรา อยากอะไรก็ทำกินอยากอะไรก็หาทำกินเนาะทุกคน ถ้าอยู่เมืองนอกเด้ ถ้าอยู่เมืองนอกก็อย่างที่ว่านั่นแหละเดี๋ยวผมก็เคยสัมผัสมาแล้วก็คือต้องซื้ออะทุกคนต้องซื้อเอาอะ แต่ที่บ่ได้ซื้อก็คือผักที่บนปลูกเองนะ ก็จะซื้อเป็นบางอย่าง กุ้งนี่ได้กินแต่มันกุ้งคนละอย่าง ปลาแซลมอนกิน ส้มตำได้กิน
ส้มตำที่นู่นมีด้วยเหรอ
ซื้อมาตำเอา
ที่นั่นมีแต่มะละกอสุกเลย สำหรับบ้านหลังนี้
อยู่บ้านแล้วอยู่บ้านเฮาอ่ะ มันก็ดีอย่างเสียอย่าง แต่ถ้าอยู่เป็นน่ะ อยู่ไสก็อยู่ก็มีความสุขได้ทุกคน เราบอกเลยว่าอยู่ไหนก็มีความสุขได้ถ้าเราอยู่เป็น แต่เยบนก็จะ อยู่เมืองนอกก็จังว่าแหละปัญหาสุขภาพตัวเอง
หน้าหนาว
กินกินรีบกิน หน้านี่นาบกม่วงพี่น้องโอ้บกม่วงถูกแห้ง บกม่วงถูกแห้งตะวัน ตื่ออยู่ในเมืองในภูเก็ตเนาะ ถูกนวดอะไรเงี้ยสิบกว่าบาท อยู่บ้านน้องเขา โลละสิบห้าบาท โลละสิบห้าบาทโลละยี่สิบบาทเต็มที่ อกล่อง น้ำดอกไม้ เขียวเสวยอืม มันกำลังสุกของผู้ใดก็ได้ล้นเต็ม ต้อยตัวแบบนี้อย่ามันล้น ต้อยบูมเอา มันนี่ขอพักสักครึ่งมื้อพี่น้อง เพื่อนไปใจเกียกลับมาเดี๋ยวขวด วันตีหนึ่งตีสอง กลับมาที่ทุ่มหาทุ่มน่ะ บ่ได้ ได้เขียนบ่พอเครื่องโล
โอ้ขนเลย มากินแล้วเหรอ ไปต่อ
ไม่กินข้าวอ่ะ เปล่า
ใส่ข้าวด้วยพี่เปา อยากกินแล้ว
เจ้าหน้าก็ไปเก็บเห็ดเพาะเจ้าหน้าก็ไปเก็บเห็ดโคก เห็ดยูคาพี่น้อง
แม่ไม่เอาอันขมๆตรงนี้ออก
ยอดกระถิน กินกับซุปน้ำใหม่ ยอดกระถิน ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาผักบ่ได้เอากระดาษทิชชู่มา เนื้อหน่อยจมูก เนื้อหน่อยดัง ฮะ เป็นปลาเป็น กบเป็นเขียด บักหอย เห็ดเต็มตู้อยู่ บ่อยาก มันเลยอยากให้เห็ดกินเนาะ แล้วตำหุ่งอยากทุกมื้อ ตัวก็ อืมไม่เผ็ด คุยแล้วจะมาหุ้งอ่ะ
สำหรับหนูโคตรเผ็ดเลย
หืม
อันเนี้ย ดำหัว
มา
สำหรับหนูโคตรเผ็ดเลย
เผ็ดอ่ะ งั้นก่อนใหม่กด เอาดอก
โอ้ชีส
กินบ่ปากบ่เบาเลยทุกคนนะ
อร่อย ชีสทะลัก
เอาเผ็ดๆไงไม่รู้อ่ะ เผ็ดไหม
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่เผ็ด ฮอทดอก
ไอเปาจมให้แม่ เป็นไรเปา
มดมาจอกุ้งอ่ะ นี่พี่เมย์มันไม่มากินข้าวมันไก่อิ่มแล้ว หน้านี่หน้าบุญหน้างานดีๆทุกคน บุญท่านหลายหลายงานบวชงาน เดือนหาเดือนหกเดือนสี่เดือนหก งานบวชงานแต่ง เอาไว้แกงนี่แบบนี้ ไปเลือกกินนะ เลือกกินไอ้ที่มัน ที่มันไม่ติดมันไม่ติดเนื้อน่ะ
มีแต่ของ
อืมมันจะกรอบอย่างนี้มันไม่กรอบแล้วแกง แกงใส่ขี้เหล็ก ได้อิ่มแล้ว แม่งไม่ต้มใส่โรตี ไม่เอารสดีใส่มันไม่นัว
อันวันก่อนนัวอร่อย
ก็วันนั้นยายทำไง ยายทำยายใส่รสดีด้วยเวลาต้ม เวลาลวก แม่ทุกคนอิ่มอย่างแปงอ่ะ กินยังข้าวน่ะ กินยัง จะกินไหมจะกินไหม
มา เราหยิบแหนบไปได้เลยอันนึงแต่ห้ามเอาแหนบอันนี้นะ ไปบริการผลผมงวกให้แม่เลย ไม่
ได้อิ่มแล้ว
เอาหัวให้แม่
อะไร จะเอาโต๊ะไปไหน
ไอ้เปา
เอาโต๊ะไปไหน
ไอ้เปาอยากได้เงิน
เอาอะไรเงิน
มันมาเที่ยวขอแม่แม่อยากได้เงิน
อยากได้เงินแล้วจะทำยังไงได้ล่ะถอนงอกก็ไม่เป็นนะ ฮะ
โอ้โหของไอ้เปาออกงานง่ายๆ ถอนผมงอกอ่ะ เอิมสิบเส้นได้ร้อยหนึ่ง
ใครจ่ายมัน ใครจ่ายมันสิบเส้นร้อยหนึ่ง
แม่
โอ้อิ่มแล้วทุกคนเอาละบัดนี้บ๊ายบาย